วันนี้เราจะมาขยายไข่ของน้องแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ มีผู้ช่วยขยายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลื้อกันก่อนนะคะ ลื้อดูว่าน้องมีไข่กี่ฟองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว ลื้อดูเนาะ ว่าน้องจะมีไข่ไหม เพราะว่าซื้อน้องมาตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ นานมากแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ ดีกว่า ก็คือ ยิ่งดีกว่าด้วยนะ คุณเอาขึ้นปกนี้นะ
นะคะ เนี่ยค่ะ ไข่มันจะอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเก็บออกมานะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆน้องมีไข่เยอะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องยกยอดก็ได้ ใช้ไข่เอา มีสิทธิ์ได้ เยอะกว่า แล้วก็มีสิทธิ์รอดมากกว่า แล้วต้นเดิมเราก็เอาลงกระถางเหมือนเดิมนะคะ น้องไม่ตาย เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ย ค่อยๆหาไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เนี่ย เนี่ยค่ะ ปุ๊บ เอาออกมา ต้นนี้ตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ เราไม่กล้ารื้อเพราะว่ากลัว น้องตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้ตัวอย่าง
นี่ก็ใช่อะค่ะ ตรงนี้ได้เจ็ดแปดใบแล้ว ค่อยๆค้นไป เอฟมา ในกลุ่มของต้นไม้นะคะ เขาเพาะมาให้อย่างดีเลยค่ะ เรารื้อหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือน้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรากอย่างนี้ เราตัดรากออกนะคะ ตัดรากน้องออกหน่อย แล้วก็ลงปลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวน้องตายนะ น้องไม่ตายนะคะ เราก็มาลงปลูกต้นแม่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ใส่ขุยมะพร้าวไปนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราเอาดินมาใส่เพิ่มนะคะ กดให้แน่นๆนะคะ
ซื้อให้ราคาพิเศษเลยลองกับซื้อ
ลงไว้เหมือนเดิมเลย
คอร์สได้เลยเนี่ย
ตุ๊กตาใช้วิธีผสม ขุยมะพร้าวกับทรายนะคะ ผสมกันนะคะ เพื่อเราจะมาเพาะ ไข่ของแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ภาชนะนะคะ เพื่อเตรียมเพาะน้องนะคะ
แล้วบอกได้เลยเล่มนี้เป็นเล่มน่าสะสมเพราะอะไร เพราะว่า กระดาษโคตรดี หนังสือสองภาษา คุณอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เลย ผลลัพธ์หมายความว่า
เราได้ไข่ ต้นนี้ประมาณสิบสองไข่นะคะ แล้วเราก็วางลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ก็ได้ผลลัพธ์ระดับหนึ่งเลย
เสร็จแล้วเราก็ วางน้องเสร็จแล้วเราก็โรยขุยมะพร้าว สักนิดนึง นิดนึงพอนะคะ อ่าแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำให้น้องนะคะ
แผ่นแล้วก็
ไม่ต้องชุ่มมากนะคะ พอดีพอดีนะ แล้วก็ปิดฝาน้องไว้นะคะ เราเขียนวันที่ติดไว้ด้วยกันลืมนะคะ